วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีได้เดินทางไปยังเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเขื่อนที่รัฐบาลมอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ดำเนินการก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำของเขื่อนวชิราลงกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหก อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถบริหารจัดการส่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่กลอง และในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสุพรรณบุรีได้ตลอดทั้งปี ทั้งนี้กฟผ.ได้จัดทำโครงการพัฒนาโรงไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำ ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ เขื่อนวชิราลงกรณ์ชุดที่หนึ่ง ขนาดกำลังผลิต ห้าสิบ เมกะวัตต์ คาดว่าจะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และชุดที่สอง ขนาดกำลังผลิต สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ คาดว่าจะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นการผสมผสานพลังงานสะอาด เพื่อสร้างเสถียรภาพพลังงาน และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุด ช่วยลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้า และมีแผนพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ เขื่อนวชิราลงกรณ์ ขนาดกำลังผลิตประมาณ เก้าร้อย เมกะวัตต์ โดยคาดว่าจะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ปัจจุบันเขื่อนวชิราลงกรณ์สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าจากน้ำในเขื่อนได้เฉลี่ยปีละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กฟผ.ยังได้จัดสร้างสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติเขื่อนวชิราลงกรณ์ขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสนามแข่งขันจักรยานมาตรฐานระดับสากล และพื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง สำหรับประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจ และทำกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพ